อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 บาท 10 บาท นิกเกิล เนี่ยค่ะ 10 บาทแบบนี้รับซื้อนะคะ 10 บาทแบบนี้รับ 10 บาทแบบนี้ไม่รับค่ะ 10 บาท 10 บาทที่มีไส้เป็นสีทองแบบนี้ไม่ได้รับซื้อ 10 บาทที่เป็นสีขาวใหญ่ๆแบบนี้รับซื้อค่ะ นะคะ ตามนี้เลย 10 บาท 10 บาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ 13 บาท 5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 7 บาท 5 บาทเหรียญใหญ่นะคะ แบบนี้รับซื้อ 7 บาท แต่ถ้า 5 บาทที่เหรียญเล็กๆ มีอยู่ 3 วาระมั้ง เหรียญเท่ากับเหรียญปัจจุบัน อันนั้นไม่รับซื้อค่ะ อันนี้รับซื้อที่เฉพาะเหรียญ 5 บาทที่เป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ รับซื้อราคาเหรียญละ 7 บาท ส่วนเหรียญ 10 บาทที่ระลึก รับซื้อเหรียญละ 13 บาท แล้วก็จะมี 10 บาท แล้วก็มี 20 20 ไม่รับซื้อนะคะ รับแลกเท่าหน้าเหรียญ เพราะป้านาก็จะต้องไปแลกคืนกรมค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ ราคา 5 บาท รับซื้อเหรียญละ 7 บาท 10 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 13 บาท เหรียญครุฑค่ะ ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงปี 2520 และ 2522 รับซื้อเหรียญละ 10 บาท ครุฑตรง พ.ศ. 2525 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ ครุฑตรง 20 ครุฑเฉียง 10 บาทนะคะ เหรียญนี้ปลอมไม่รับซื้อ อันนี้บอกคนที่จะได้เตรียมเพื่อที่จะนำมาขายเนาะ จะได้รู้ว่าอันไหนรับราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ รับไม่รับบอกเลย เหรียญปลอมนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่รับซื้อ เหรียญนี้ก็ไม่รับซื้อนะคะ เหรียญแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีราคารับซื้อค่ะ ร้านป้านาไม่ได้มีราคารับซื้อนะคะ แบบนี้ บอกให้เห็นชัดเจนว่าแบบไหนรับราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อะไรที่ไม่รับก็บอกว่าไม่รับนะคะ ตามนี้ค่ะ กลุ่มนี้คือไม่รับซื้อ เหรียญ 1 บาทที่ระลึกนิกเกิล รับซื้อเหรียญละ 4 บาท อันนี้เนี่ย 5 บาทเล็กแบบนี้ไม่เอาไม่รับนะคะ เนี่ยถ้า 5 บาท 5 บาทใหญ่รับ 5 บาทเล็กไม่รับเนี่ย 5 บาทนี้ 5 บาทใหญ่นี่รับซื้อเหรียญละ 7 บาท ส่วน 5 บาทเล็กไม่รับนะคะ ไม่รับซื้อ รับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้น เพราะป้านาไปคืนกรม ใช้จ่ายได้ปกติเลยค่ะ เหรียญ 1 บาท เหรียญรับซื้อเหรียญละ 1 บาทนะคะ เหรียญ 25 และ 50 สตางค์ 2,500 ค่ะ ราคารับซื้อเหรียญละ 1 บาท ครุฑตรงรับซื้อ 20 บาท เหรียญเสด็จนิวัตรพระนครเนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญ 1 บาทที่ระลึกทั่วไปรับซื้อ 4 บาท เนี่ยค่ะ เสด็จนิวัฒน์มีมาสามเหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท